วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมวนน้ำรอบขันใบนี้ ซึ่งเป็นขันที่มีมนต์บรรจุอยู่ด้วยนี่เลยอักขระธรรมเป็นมนต์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาวนทำให้น้ำที่เป็นผลึกธรรมดาเป็นน้ำที่บรรจุมนต์นี่โอเค ฟังแล้วน่าสนใจเลยนะคะ ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะเติมน้ำเดี๋ยวเรามาดูรูปลักษณ์ของขันใบนี้ก่อนนะคะ นี่เป็น Singing Bowl ที่เราได้มารอบล่าสุดนี้นะคะ ได้มาได้หลายวันแล้วนะคะ แต่ก็วันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในการนำมาสาธิตนะคะ ก็มีสองใบเลยนะคะ เป็นรูปของพระไภสัชยคุรุนะคะ เป็นพระพุทธเจ้าหมอนี่นะคะ ก็สำหรับใบนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นใบที่มีขนาด สิบเอ็ด นิ้ว แล้วก็น้ำหนักนะคะ อยู่ที่ สองพันสองร้อยหกสิบสาม กรัม ก็หนักเลยนะคะ ถ้าจะต้องถือวางแบบนี้ แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นไซส์ที่กำลังดีเลยสำหรับท่านที่อยากจะนำมาทำเป็นขันน้ำมนต์หรือว่าเอาไว้ใช้สำหรับ เอ่อ healing ในเรื่องของกระตุ้นพลังงานคลื่นเสียงไปบำบัดตามจุดร่างกายต่างๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็น singing bowl ที่ขนาดใบโอเค แล้วก็ด้วยลักษณะของเขานะคะ อันนี้จะเป็นแบบ slim slim ก็คือเป็นแบบบาง คุณสมบัติของเขานะคะ ก็คือเสียงจะมีความกังวานคือจริงๆ อันนี้เป็นขันตีมือนะคะ เสียงเนี่ยพลังงานคลื่นเสียงเนี่ยมีความสั่นกระเพื่อมนะคะ แล้วก็กังวานก้องกังวานทุกใบ แต่ว่าความพิเศษของ Singing Bowl แบบ Slim ก็คือเสียงเขาจะเน้นในเรื่องของการทำ relaxing อ่าเวลาเรานำมาวางไว้ที่ฝ่ามือเราจะรับแรงกระเพื่อมที่สั่นเข้ามาส่งผ่านไปที่กายสังขารได้อย่างชัดเจน ทำให้เราได้เข้าถึงพลังงานแห่งคลื่นเสียงที่กระทบกับกายสังขารของเรานะคะ ต้องบอกว่าเรื่องของพลังงานของคลื่นเสียงเป็นเรื่องที่มีความลึกซึ้ง เป็นศาสตร์ที่มีความน่าสนใจหลากหลายอย่างนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเอ่อไม่เป็นเพียงแค่ศาสตร์ในเรื่องของการบำบัดอย่างเดียวนะคะ ก็เป็นเรื่องของทางวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของพลังงานด้วยนะคะโอ้โห เสียงยังสั่นกระเพื่อมอยู่เลย ดีมากนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมน้ำแล้วมาทำน้ำมนต์กันนะคะ ด้วยคลื่นพลังงานแห่งเสียงที่ร่วมเล่นกับธาตุน้ำนะคะ นี่ โชว์ก่อนนะคะ โชว์ใบนี้ก่อน โอเค นี่เป็นงานกัดลายนะคะ รูปลักษณ์ของพระไภสัชยคุรุหลายๆท่านนะคะ ครูบาอาจารย์หลายท่านก็ request มาว่าอยากได้ขันนะคะ ขันสมาธิที่มีรูปลักษณ์ของพระพุทธเจ้าหมอหรือว่าบรมครูแห่งโอสถนะคะ ก็ เอ่อ เพื่อให้นะคะได้รับคลื่นของกระแสของ เอ่อ เขาเรียกว่าของพระพุทธองค์นะคะ ของพระพุทธองค์ที่เน้นในเรื่องของเกี่ยวกับการเยียวยารักษานะคะ ก็ต้องเป็นพระพุทธเจ้าหมอพระไภสัชยคุรุไวทูรยประภาตถาคตเจ้าเลยนะคะ โอเค ไปเตรียมน้ำกันดีกว่า เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ โอเคค่ะ เราเตรียมน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขอเพิ่มเติมในการใส่มวลเหล่าบุพชาติลงไป นะคะ นิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้บดบังนะคะ เอ่อ รูปของพระองค์ท่านนะคะ ใส่นิดนึง โอเค เพิ่มความสวยงาม นิดนึงหรือเปล่านะเนี่ย <laughs> โอเคค่ะ นี่ โอเค กำลังดี ขอเพิ่มความเขียวอีกหน่อยหนึ่ง อ่ะ เริ่มบังแล้ว <laughs> โอเคนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราจะมาเทสกัน โอ้โห ยิ่งแบบสลิมนี่ไวมากนะคะ เสียงไวมาก เดี๋ยวเราจะมาเริ่มวนขันนะคะ นี่ เดี๋ยวขอชิ้นนี้นิดนึงนะคะ อันนี้เป็น ชวนชมที่ปลูกไว้นะคะ เดี๋ยวเราตัดตรงนี้ออกเพื่อสามารถให้เกิดการทรงตัวที่ balance อ่ะ โอเค อ่า นี่ โอเค นะคะ ออกเลยละกันค่ะ อยากให้เห็น นะคะ พระลักษณ์รูปลักษณ์ของพระองค์ท่าน โอเค อ่า น้ำนะคะ โมเลกุลของน้ำ เป็นโมเลกุลที่มี ค่าของน้ำนะคะ เอ่อ ปกตินะคะ มีขั้วบวกและขั้วลบ แต่เมื่อเราได้ นะคะ กระตุ้นเรื่องของคลื่นพลังงานเสียง ที่สั่นกระเพื่อมนะคะ ก็จะทำให้ โมเลกุลของน้ำมีอานุภาพ พลังงานขั้วบวกและขั้วลบที่อยู่ในน้ำนะคะ ก็จะมีอานุภาพ ทำให้น้ำที่มีโมเลกุลปกติทั่วไปเกิดผลึกขึ้นมา เหมือนเราได้ดูในสารคดีของทาง YouTube นะคะ เวลาเรานำน้ำสองอย่างนะคะ น้ำหนึ่งก็คือเปิดเพลงให้ฟังด้วยคลื่นพลังงานที่มีคลื่นเสียงที่แตกต่างเหมือนกับการตีขัน แบบนี้นะคะ กับอีกน้ำหนึ่งก็คือเป็นการ เอ่อ เหมือนประมาณว่าให้คนพูดในสิ่งไม่ดี เหมือนด่าทอหรือว่าพูดในพลังงานลบ น้ำสอง สองแบบ มีผลต่างกันเลยนะคะ แบบแรกนะคะ น้ำเมื่อส่องออกมาดูในกล้องจุลทรรศน์ก็จะเกิดผลึกที่สวยงาม อีกแบบหนึ่งก็กลายเป็นน้ำที่เปลี่ยนสีเป็นน้ำที่เรียกว่าเหมือนน้ำเน่าอะค่ะ นะคะเขาบอกว่าคลื่นพลังงานเสียงเนี่ยมีผลจริงๆ นะคะต่อการปรับคลื่นพลังงาน นะคะ ทำให้น้ำนะคะอันอันนี้พูดถึงเรื่องน้ำก่อนทำให้ธาตุน้ำนะคะ ที่ได้รับคลื่นพลังงานที่เป็นอานุภาพแห่งพลังงานที่มีความสมดุลทำให้น้ำเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะถ้าเราร่วมกับการสวดมนต์ท่องมนตรา นะคะร่วมไปด้วย นี่ เหมือนเสมือนว่าเราได้ท่องมนต์ นะคะ เหมือนเราได้ร้องเพลงเหมือนเราเปิดเพลงให้น้ำฟัง หรือเราวนขันนี้ก็ได้นะคะเพราะขันนี้มีบรรจุน้ำมนต์แล้วก็รวมถึงพระรูปรูปลักษณ์ขององค์พระพระไภสัชยคุรุซึ่งมีอานุภาพสิบสองประการที่เป็นมหาปฏิฐานของท่านแม้ได้สดับฟังเสียงนะคะก็เรียกว่าปลดเปลื้องพันธนาการต่อโรคร้ายทั้งปวง และยิ่งถ้าเราได้ ใช้ตัวเราด้วยในการสวดมนต์ภาวนาด้วยร่วมไปด้วยนะคะก็จะทำให้น้ำเนี่ยมีผลึกที่สวยงามผลึกที่ดีเป็นน้ำที่มีพลังเป็นน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์สามารถ นำน้ำนี้มาชำระล้าง นะคะจริงๆมันมันหลายศาสตร์ในด้านของพลังงานเนี่ยเยอะมากแต่เอาเป็นว่าเราพูดแบบกลางๆเพื่อให้เป็นวิทยาศาสตร์กึ่งๆนิดนึงแล้วกันนะคะ ก็ทำให้เป็นน้ำมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์ นี่อยากบอกว่านี่คือน้ำที่ได้บรรจุมนต์แล้ว นะคะ อ่าสวยงามนะคะขนาดกำลังดีแล้วก็ ศักดิ์สิทธิ์สวยงามมากนะคะ หลายท่านก็อาจจะร่วมกับการจุดกำยานไปด้วยในการขจัดปัดเป่านะคะเอ่อ cleansing อะไรต่างๆนะคะแล้วก็ วนน้ำไป หรือเราจะมาเปลี่ยนใช้เป็นแบบ ดัมสติ๊กก็ได้นะคะ เบานิดนะคะเพราะว่า ดัมสติ๊กมีแรงเหวี่ยงมาก แต่ต้องบอกเลยว่าแรงสั่นกระเพื่อมมีแน่นอน สามารถนะคะนำขันชนิดนี้นำมาร่วมกับการสวดมนต์นะคะประจำวันให้เกิดสมาธิในระดับแบบคณิกะสมาธิ เป็นแบบนันทินะคะ ก็โอเคในระดับหนึ่งเลยนะคะเป็นการไต่ระดับของสมาธิ นะคะ โอเคนี่แหละก็คือ Singing Bowl สิบเอ็ด นิ้วนะคะ สวย มีเสน่ห์นะคะแล้วก็ คลาสสิกมากๆรวมถึงว่า มีความขลังในตัวนะคะเพราะด้วยรูปลักษณ์ของที่ตั้งใจเลือกเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวรอบนี้จะนำพระไภสัชยคุรุมาสองใบอีกใบหนึ่งเดี๋ยวให้ดู เหมือนกันเลยนี่ นะคะ เพียงแค่รอว่าเดี๋ยวใครจะได้ครอบครองมีสองใบนี้นะคะ ที่เรานำเข้ามาน้ำหนักก็โอเค ใบนี้จะมีความหนานิดนึงเดี๋ยวอันนี้น่าจะหนา มีน้ำหนักมากกว่า เดี๋ยวก็ค่อยชั่งตามน้ำหนักสัดส่วนกันอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณมากเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจอย่างไร หรือว่ามีข้อแนะนำตรงไหนก็แจ้งมาได้เลยนะคะ หรือว่าต้องการที่อยากจะให้นำเข้า Singing Bowl Full Moon หรือว่า Crystal Bowl ในรูปแบบต่างๆ ก็แจ้งได้เลยนะคะ เพราะว่าทางเราเองก็มีดีลกับทางร้านที่อยู่ประเทศเนปาลนะคะ เราสามารถที่จะให้เขาคัดเลือกขันให้ให้เราได้เลยนะคะ ค่ะ ถ้ามีโอกาสก็คงจะต้องเดินทางไปอีกนะคะ เพื่อที่จะไปนำขันอีกรอบหนึ่งเข้ามาที่เป็นล็อตที่มีดีลกับทาง ศูนย์ไว้อยู่เหมือนกันนะคะ ที่เขาอยากนำเข้ามาแบบเยอะๆ โอเค ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากเลยที่เข้ามากด ไลค์กันนะคะ โอ้โห ตรงกลางสวยงาม